สวัสดีครับ ผมช่างอาร์มจากร้าน Smile IT Service นะครับ อ่า วันนี้มีเครื่องเข้ามาเปลี่ยน อ่าอาการก็คือ แบตเตอรี่บวมดัน body นะครับผม แล้วตอนนี้ก็ช่างอาร์มสามารถเปลี่ยนให้กลับมาใช้ได้ปกตินะครับ นี่ แล้วก็ไอ อันนี้ก็คือเป็นแบตเตอรี่เก่าของลูกค้านะครับ ก็ถ้าเครื่องของท่านใดมีอาการแบบไหนหรือว่าเป็นอะไรมาก็สามารถมาติดต่อที่ Smile IT Service ได้นะครับ ติดต่อมาทางเพจ ของ Facebook แล้วก็ ไลน์ แอดได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ งั้นเดี๋ยวช่างอาร์มขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจ ทางร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากครับ